29 ข้อ 29 เป็นเรื่องของสถิติ เป็นเรื่องของค่าเฉลี่ย เขาบอกว่าจากการเก็บข้อมูลค่าใช้จ่ายรายวันของนักเรียนหญิงนักเรียนหญิงมี 10 คน นักเรียนชายมี 20 คนเนาะเขาก็ให้ค่าเฉลี่ยมาของทั้งนักเรียนหญิงทั้งนักเรียนชายเนาะค่าเฉลี่ย ของการใช้จ่ายรายวันนะของทั้งสองเพศ ทีนี้เขาก็บอกว่าตอนหลังเนี่ยมาพบว่า บันทึกข้อมูลผิดไปจดผิดไป2คน โดยที่บันทึกค่าใช้จ่ายของนักเรียนหญิงสูงกว่าความเป็นจริงไป 20 แล้วก็บันทึกเนี่ยค่าใช้จ่ายของนักเรียนชายคนหนึ่งสูงไป 40 นะทีนี้เขาก็ถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายเนี่ยหลังจากแก้ไขปรับให้มันตรงแล้วแก้ไอ้ส่วนที่มันบันทึกผิดไปแล้วเนี่ยมีค่ากี่บาท เวลาเจอลักษณะอย่างนี้นะให้เราแบ่งคิดเนาะให้เราแบ่งคิดนะ ตอนนี้มันมีหญิงมีชายถูกไหมแล้วก็มีรวมดังนั้นเราก็แบ่งเป็น3 part เลยเราก็แบ่งเป็น3 part เลย แยกคิดของใครของมันนะแล้วเดี๋ยวเอามาเชื่อมโยงกันมันจะมีตัวที่เชื่อมโยงกันได้อยู่ ตอนนี้พี่แยกคิดของผู้หญิงก่อน นี่แยกคิดของผู้หญิงก่อน ผู้หญิงสูตรค่าเฉลี่ยได้เป็นอะไรมิวหญิงเนาะมิวหญิงแต่เท่ากับอะไรซิกมา x เราอาจจะเรียกว่าของผู้หญิง ส่วนด้วย n n ก็ต้องเป็นอะไร n ก็ต้องเป็น n ผู้หญิงถูกปะ ตามนี้ เสร็จแล้วตั้งขึ้นมาให้ครบก่อนเลยมีของผู้ชายด้วย ตั้งขึ้นมาให้ครบก่อนเลยมีของผู้ชาย พี่ก็ตั้งของผู้ชายขึ้นมาด้วย ผู้ชายที่ใช้สีเขียวแล้วกัน ก็เป็นมิวชายนะซิกมา x ก็วงเล็บไว้เหมือนเดิมว่าเป็นของผู้ชายนะแล้วก็ n ก็ต้องเป็น n ผู้ชาย แล้วก็มีอันนึงก็คืออะไรรวมใช่ไหม รวม แล้วทีนี้ก็เป็นมิวรวม ซึ่งตัวนี้คือที่เขาถามเหลืองๆเนี่ยถูกไหมค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมเนี่ยตัวนี้คือสิ่งที่เขาจะถาม มันก็ต้องเท่ากับอะไร ต้องเท่ากับซิกมา x แบบรวมทั้งสองเพศไง ส่วนด้วย n ก็ต้องเป็น n รวม คือจำนวนรวมของผู้หญิงกับผู้ชาย ทีนี้ <coughs> คิดไปทีละอย่างเอาของผู้หญิงก่อน ของผู้หญิงตอนนี้ข้อมูลที่เรามีคืออะไรบ้าง นักเรียนหญิงมีจำนวน10คนแปลว่า n สีชมพูเนี่ย n หญิงเนี่ยเท่ากับ10ถูกไหม มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่เรารู้ ค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายรายวันของนักเรียนหญิง คือ185ถูกไหมแปลว่าเรารู้ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือมิวหญิง แทนเข้าไป2ตัวนี้แทนเข้าไปเราก็หาซิกมาคือผลรวมคะแนนผลรวมคะแนนอะไรผลรวมค่าใช้จ่ายของผู้หญิงได้แล้วถูกไหมแทนเข้าไปนะ n เป็น10มิวเป็น185แทนตรงนี้เป็น185แทนตรงนี้เป็น10ข้างบน ซิกมา x หญิงติดไว้เหมือนเดิมคูณเข้าไป1850คือผลรวมค่าใช้จ่ายของผู้หญิง ตัวนี้บางคนเห็นแล้วงง พี่ขอย่อยตัวนี้ออกมาให้ดูตัวนี้คืออะไรคือเหมือนกับว่าเราไปถามผู้หญิงมีกี่คนนะผู้หญิงมี10คนถูกไหมมันเหมือนเราไปถามผู้หญิงหนึ่งเอ้ยคุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเท่านี้ ถามผู้หญิงคนที่สองมีคุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาก็บอกเท่านี้หญิง3ไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงผู้หญิงคนที่10 ว่าเอ้ยคุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาอาจจะบอก200 500 700 100ว่าไปนึกออกไหมแล้วเราเนี่ยเอาข้อเนี้ยมาบวกกันอะบวกกันทั้งหมดคำว่าซิกมาคือผลรวม โอเคไหมอันนี้นึกภาพให้ออกก่อนว่าเนี่ยตรงนี้มันคือการไปสัมภาษณ์ผู้หญิงอะคุณมีค่าใช้จ่ายรายวันเท่าไหร่บ้างถามคนที่สองถามทั้งห้องอะถูกไหมถามครบจนครบทั้งห้องอะ10คนว่าเอ้ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วน้อง กดเครื่องคิดเลขอะกดบวกกันในเครื่องคิดเลขแล้วสุดท้ายมันได้1850ทดไว้ในใจนะทีนี้มาคิดของผู้ชายเอ้ยผู้ชายหนึ่งแก้ตัวนี้เป็นผู้ชายนะ หนึ่งแก้ของหมด อ่ะผู้ชายเขาก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะผู้ชายเขาให้อะไรเขาให้ n ผู้ชายมาตัวนี้เป็น n ชาย ตัวนี้เป็นมิวของผู้ชายว่าเป็นค่าเฉลี่ยของผู้ชาย รู้อะไรแทนเข้าไปแทนเข้าไปเหมือนเดิมก็เป็น20กับ200ฝั่งนี้ของผู้ชายเป็น200ค่าเฉลี่ยเป็น200จำนวนผู้ชายเป็น20คน ดังนั้นถ้าพี่แก้ตัวนี้พี่ก็จะได้ซิกมา x ชายนะได้คูณไปเลยนะ2 2 4ก็ได้4,000แปลว่า ตีความเหมือนเดิม ซิกมาผู้ชายตีความเหมือนเดิมตัวนี้มันเหมือนกับพี่ไปสัมภาษณ์ผู้ชายอ่ะน้องน้องมีค่าใช้จ่ายรายวันเท่าไหร่ผู้ชายคนแรกเขาก็ตอบว่าเท่านี้ผู้ชายคนที่สองเขาก็ตอบว่าเท่านี้ผมจ่ายเท่านี้ผู้ชายคนที่สามก็บอกว่าผมจ่ายวันละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ20คนเพราะผู้ชายมันมี20คนถูกปะ เขาก็บอกว่าเอ้ยจ่ายเท่านี้ผมจ่ายเท่านี้นะคนนี้อาจจะ100คนนี้อาจจะ200 300อันนี้ก็ว่ากันไปนึกออกไหมคนนี้อาจจะ225ว่าไปมันคือไปถามไปสัมภาษณ์จนครบกี่คนครบ20คนนะว่าเอ้ยแต่ละคนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างดังนั้นตัวนี้ก็คือค่าใช้จ่ายของผู้ชายรวมๆกันแล้วเราไปบวกในเครื่องคิดเลขแล้วเราไปกดบวกในเครื่องคิดเลขอะบวกบวกบวกได้ออกมาเป็น4,000เพียงแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้คนไหนมีเท่าจ่ายเท่าไหร่บ้างแต่เรารู้แล้วว่าบวกกันทั้งห้องเนี้ยบวกกันของผู้ชายทั้งห้องเนี้ยจะได้4,000นั้น ถ้าพี่เอา 4,000 ตัวเนี้ยเอาก้อนสีเขียวตัวเนี้ยไปบวกใส่ก้อนสีชมพูมันก็คือผลรวมทั้งห้องถูกปะ ใช่ไหมมันเหมือนกับการบวกมันเหมือนกับการสัมภาษณ์ทั้งห้องอะผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งได้จ่ายกี่บาทผู้หญิงที่สองค่าใช้จ่ายกี่บาทคนที่สามกี่บาทคนที่10กี่บาทเอาไปรวมกับผู้ชายคนแรกกี่บาทอ่ะคนที่สองใช้จ่ายวันละกี่บาทคนที่สามจ่ายกี่บาทไปจนถึงคนที่20เอ้ยจ่ายกี่บาทคุณจ่ายวันละกี่บาทเอามารวมกันทั้งหมดมันก็คือทั้งห้องถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นพี่บวกเลยพี่ก็บวกเลยตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยรวมกัน 4,000 กับ1850รวมเป็น5850ถูกไหมอันนี้คือรวมทั้งห้องคือซิกมารวม ทั้งห้อง ไปซิกมา x ซิกมา รวม ทั้งห้อง ใช่ไหมแต่มันมีประเด็นอะไรมันมีประเด็นนิดนึงก็คือว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ซิกมารวมที่ถูกต้องนึกออกไหมยังต้องวงเล็บไว้ก่อนว่ามันผิด ถูกไหมเพราะมันคือผลรวมตอนแรกอะที่เขาบอกอะมันคือผิดเนี่ยเพราะเขามาพบว่าอะไรเขามาพบทีหลังว่าตอนนี้มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนผิด2คน นะบันทึกคือจดผิดไป2คน นะโดยที่ของผู้หญิงอะเกินไป40ของผู้ชายอะเกินไป40เอ้ยผู้หญิงเกินไป20ผู้ชายเกินไป40ทีนี้น้องนึกภาพเวลาเราบวกเครื่องคิดเลขอะ สมมตินะ สมมติว่าพี่บวก50บวก20บวก30บวก60จบ แล้วพี่อุ้ยนึกได้ทีหลังเอ้ามันบวกเกินอะบวกเกินไป20เราก็ทำไงห้ามแก้ของเดิมนะเนี่ยตอนเนี้ยรวมได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่มันบวกเกินใน20เราก็แค่ทำอะไรเราก็แค่ถ้าเหมือนเรากดเครื่องคิดเลขอยู่เราก็กดลบออก20ถูกไหม บวกเกินไปเท่าไหร่เราก็ลบออกเท่านั้นครั้งนี้มันเกินไปเท่าไหร่เกินของผู้ชาย เกินไป40ของผู้หญิงเกินไป20แปลว่าเราก็ลบอะไรออกเราก็ลบของทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะผู้ชายเกิน20เราก็ลบ20ผู้หญิงเกิน40เราก็ลบออก40นึกออกไหมซึ่งตัวเนี้ยไอ้ดำๆของเราอ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วคือ5850คือเรากดเครื่องคิดเลขไว้บวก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 ทั้งห้องนะแล้วสุดท้ายเรามาอุ้ยบวกผิดบวกผิดผู้ชายเนี่ยจดมาเกิน20เอ้ยผู้ชายอ่ะจดมาเกินไป40บาทผู้หญิงจดมาเกินไป20บาทนะดังนั้นเราก็ต้องหักออกถูกไหมหักของผู้หญิงออก20อันนี้คือส่วนที่เกินหักของผู้ชายออกคือ40อันนี้ก็คือส่วนที่เราจดมาเกินนะหักออกไปดังนั้นก็ลบจากตัวเลขข้างบนนี่แหละลบ20ลบ40รวมเป็นลบอะไรก็รวมกันเป็นลบ60ใช่ป่ะดังนั้นตัวนี้ก็เป็น5850ลบด้วยเท่าไหร่ลบด้วย60ลบทีเดียวเลยจะทำไม่ต้องลบ2ต่อนะลบกันแล้วก็เหลืออะไร5790ใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น5850เขียนอีกหนึ่งก็ได้แล้วก็ลบด้วย60ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่5790 5790ตัวนี้คือซิกมา x รวมทั้งห้องที่เป็นยังไงแล้วแก้แล้วถูกไหมแก้ไขแล้ว ดังนั้นตัวเนี้ยในการที่เราจะคิดอะถ้าเราอยากได้มิวที่ถูกต้องคือเราอยากได้ค่าเฉลี่ยรวมที่วงเล็บว่าถูกต้องถูกไหมเพราะเขาอยากได้ค่าเฉลี่ยหลังปรับปรุงข้อมูลแล้วคือหมายความว่าเขาอยากได้ค่าเฉลี่ยที่มันถูกดังนั้นถ้าน้องอยากคิดค่าเฉลี่ยให้มันถูกน้องก็ต้องหยิบจากซิกมา x รวมที่มันถูกแก้ไขแล้วถูกปะ ดังนั้นตัวนี้เราไม่ใช้นะตัวบนนี้เราไม่ใช้เพราะอะไรเพราะมันผิด นะเราแก้ไขตามนี้แล้วเราก็หยิบตัวนี้แหละไปใช้ดังนั้นเอาตัวนี้กลับขึ้นไปแทนค่าในซิกมา x รวมเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น5790ซิกมา x รวมตัวข้างบนนี้ได้ออกมาเป็น5790 x รวมผู้หญิงกับผู้ชายรวมกันมีเท่าไหร่เนี่ย ผู้หญิง กับผู้ชาย นะรวมกันตัวนี้ก็บวกกันธรรมดาใช่ป่ะผู้หญิง10คนผู้ชาย20รวมกันเป็นเท่าไหร่30 30คน0ตัด0ไปปั๊บปั๊บ เสร็จแล้วที่เหลือก็หารเลขธรรมดา3 1 3 4 5 3 9 27 3 3 9นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบตามนี้เลยเนี่ย193 193ที่เราคิดได้คืออะไรแล้ว มิวรวมแล้วนะหรือค่าเฉลี่ยรวมทั้งสองเพศที่ถูกต้องด้วยถูกไหมคะเพราะเราใช้ข้อมูลใหม่ที่เราปรับปรุงเรียบร้อยแล้วดังนั้นข้อนี้ก็ไปฝนเลข193นะเนี่ยได้5คะแนนไม่ยากเลยนะยังเป็นอีกหนึ่งข้อที่ง่ายกว่าข้อกาเนาะง่ายกว่าข้อที่เป็นตัวเลือกอะบางข้อนะในปีนี้ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อง่ายถ้าเจอแล้วค่อนข้างจะน่าเก็บและไม่ควรจะพลาดนะสำหรับน้องๆที่อยากได้คะแนนคณิตศาสตร์2ที่ค่อนข้างดีอยากได้คะแนนสูงๆเกิน 50 60เนี่ยข้ออย่างนี้อย่าพลาดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ยากก็ผ่านไป